Vammy Enews สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมช่องนี้อยู่ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดใครขอให้มีความสุขมากๆ และขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้น ในคลิปนี้เราไปดูนางเอกที่จะมาแรงและฮอตสุดๆ ในช่วงปี 2024 นี้สำหรับความฮอตความดังนะคะมันมาจากงานของพวกเธอนั่นเอง งานในช่วงปี 2023 นะคะส่งความดังต่อเนื่องมาถึงปี 2024 ค่ะ พวกเธอดังนะคะด้วยผลงานและหน้าตาสำหรับนางเอกดาวรุ่งเหล่านี้ที่อายุไม่เกิน 30 ปี นางเอกวัยรุ่นฝั่งจีนนะคะ เราจะไปดูว่ามีใครกันบ้าง 10 คน 10 อันดับด้วยกัน คนแรกในวันนี้เลยนะคะ เหอลันโต เกิดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ ปี 1999 ปัจจุบันอายุ 24 ปี ผลงานของเธอนะคะที่เป็นที่ประทับใจมากๆ ในช่วงปี 2023 คือส่งท้ายปี ซีรีส์เรื่องที่ผู้คนนั้นติดอกติดใจเหลือเกิน A Journey to Love ข้ามภูผาหันท้าลิขิตรักในชื่อภาษาไทย เธอรับบทบาทองค์หญิงหยางอิง ก่อนหน้านั้นเธอเป็นนักแสดงมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ เป็นนักแสดงทางภาพยนตร์ แล้วก็ซีรีส์ ผลงานภาพยนตร์เนี่ยมากกว่า 20 เรื่อง นอกจากนั้นก็มีซีรีส์ของเธอนะคะ ปี 2023 ปล่อยผลงานออนแอร์หลายเรื่องมากๆ ไม่ว่าจะเป็น A Journey to Love บทบาทขององค์หญิงหยางอิง Tiger and Crane ค่ะ My Dearest และก็มีผลงานรอออนแอร์ทั้งหมดเนี่ย 4 เรื่องด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น I'm Not a Poet นี่ก็ตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะคะซี่เฉิงเซาเหนียน Jet Lover และ City of Desire เฮอร์ลันโตก็เป็นนักแสดงหญิงตัวเล็กน่ารัก และก็มากฝีมือด้วย ในช่วงปี 2024 นี้นะคะ เธอก็จะเป็นที่น่าจับตามองจากผลงานในช่วงปีที่ผ่านมาที่ออนแอร์ไป หลูอี้เสี่ยว เธอเป็นนักแสดงชาวจีนที่เกิดในเซี่ยงไฮ้และได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยแฟชั่นที่อังกฤษ และเปิดตัวด้วยละครโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์ในช่วงปี 2021 เกิดวันที่ 27 กันยายน ปี 1999 อายุ 24 ปี ในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ หลูอี้เสี่ยว ส่งซีรีส์ออนแอร์โอ้โหหลายเรื่องมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสรรพยุทธทะลุฟ้านะคะ ในซีซั่นที่ 2 Parallel World ค่ะ My Journey to You Love You Seven Times The Longest Promise แวมได้เริ่มติดตามผลงานของเธอตั้งแต่เรื่อง The Longest Promise ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่านักแสดงคนนี้หน้าตาน่ารักดี ก็เลยไปกดติดตามเธอในเวยป๋อ เธอน่ารักจริงๆค่ะเป็นคนที่น่ารักมากๆ และก็ไปถึงซีรีส์ที่แวมได้เห็นเธอแสดงแล้วมีการพลิกคาแรคเตอร์แบบหน้ามือเป็นหลังมือ จากนางเอกที่แบบไซแบลมาเป็นนักฆ่า บทบาทของซ่างกวนเฉียน เธอแสดงได้ประทับใจมากๆสำหรับซีรีส์เรื่อง My Journey to You เหนือเมฆาชะตาลิขิต จากผลงานของเธอและการทำงานหนักของเธอในช่วงปี 2023 ค่ะ ในช่วงปี 2024 นี้เธอจะฮอตมากๆ และมีซีรีส์หลายเรื่องที่รอการออนแอร์ ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของนางเอกและนักแสดงสมทบ เรินมินในช่วงปี 2023 นะคะ พีคมาก ปล่อยซีรีส์ on air 4 เรื่องรวด ไม่ว่าจะเป็น Ray of Light ค่ะ ลำนำกระดูกหยก Fearless Blood The Lonely Warrior แวมมีโอกาสได้ติดตามผลงานของเธอนะคะ ในเรื่อง The Longest Promise หรือว่าลำนำกระดูกหยกนะคะบทบาทจูเหยียนนำแสดงคู่กับเซียวจ้านเรินมินเป็นนักแสดงชาวจีนนะที่กำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ และบ้านเกิดเธออยู่ที่หูหนานประเทศจีน เธอเกิดวันที่ 17 ธันวาคม ปี 1999 ค่ะ ปัจจุบันอายุ 24 ปี เธอเรียนนะคะที่ Central Academy of Drama และเปิดตัวการแสดงครั้งแรกในขณะที่ยังเป็นวัยรุ่น ในภาพยนตร์เรื่อง Cry Me River ในช่วงปี 2018 และเธอมารับบทแสดงนะคะในซีรีส์ดราม่าเรื่อง Serenade of Peaceful Joy ช่วงปี 2020 ผลงานของเธอเริ่มโดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็มีซีรีส์เนี่ยแสดงในแนววัยรุ่นหลายเรื่อง ในช่วงปี 2023 อย่างที่เราทราบกันนะคะปล่อยซีรีส์ on air 4 เรื่องค่ะ ปี 2024 นี้ค่ะเธอก็มีซีรีส์ที่จะปล่อย on air 2 เรื่องด้วยกัน ก็เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ทั้งนั้นเลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ ก็ยังไม่ confirm สำหรับการ on air อีกทั้งหมดเนี่ย 5 เรื่องด้วยกัน เธอร่วมแสดงกับพระเอกตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลี่เซียนกงจินหวังต้าลู่ เสี่ยวจ้าน อันดับที่ 7 โจเย่ โจเย่เกิดวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 1998 ปัจจุบันอายุ 25 ปี โจเย่เป็นนักแสดงชาวจีนที่เธอสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีในช่วงปี 2016 ในสาขาการแสดงที่ปักกิ่งฟิล์มอะคาเดมี่ ปัจจุบันอยู่ภายใต้สังกัดเฮ่อซ่งมีเดีย ปี 2019 โจเย่ได้เปิดตัวการแสดงครั้งแรกในภาพยนตร์เยาวชนเรื่อง Better Day และเธอเข้าร่วมในพิธีเปิด Golden Rooster Award ครั้งที่ 28 และถูกรวมเป็นหนึ่งใน 32 นักแสดงในโครงการ China Movie Channel Young Actor Project ปี 2020 ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลฮวาติงอวอร์ดครั้งที่ 27 รางวัล Asian Film Award และ Golden Rooster Award ครั้งที่ 33 ในสาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม ปี 2021 นะคว้ารางวัล Promising Actor of the Year ในเวยป๋อ Movie Night 2021 แล้วก็ Most Promising Actress in the หวนหลง Award ในช่วงปี 2021 โจเย่มีผลงานที่รอ on air เพียบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น The Legend of Female General กงหวี่ Falling in Love Destiny to Love You เธอแสดงเป็นนางเอกล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็ในช่วงปี 2023 ก็มีผลงาน on air 4 เรื่องรวดเลยค่ะ Love Me Love My Voice Sense of Time Back from the Brink Youth in the Flames of War เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะผลงานของเธอทั้งผลงานในแนวย้อนยุคและแนวปัจจุบันค่ะ ส่วนแรมเองนะคะได้ติดตามชมผลงานของเธอในเรื่อง Word of Honor นักรบพเนจรสุดขอบฟ้า จวงตาเฟย จวงตาเฟยในช่วงของปีนี้ปี 2024 เธอจะมีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ กำกับโดยผู้กำกับชีเคอร์นั้นออกฉาย นั่นคือภาพยนตร์เรื่องมังกรหยก The Legend of the Condor Heroes The Great Hero เธอรับบทบาทนางเอกนั่นเอง บทบาทของอึ้งยง หรือว่าหวงหลง ตอนแรกนะคะแวมก็ไม่รู้จักเธอเหมือนกัน จวงตาเฟยเป็นใครกัน สำหรับนางเอกเรื่องมังกรหยก ก็เลยไปค้นประวัติของเธอดูนะคะ แล้วก็ลองได้ติดตามผลงานของเธอ ฝีมือการแสดงของเธอโหเยี่ยมมากๆ เป็นนักแสดงที่อายุน้อยและน่าจับตามองค่ะ จวงตาเฟยเกิดวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2001 ปัจจุบันอายุ 22 ปี เธอเริ่มเข้าวงการภาพยนตร์ตั้งแต่อายุยังน้อยเลย ปี 2012 ค่ะ ก็เป็นนักแสดงเด็กกับภาพยนตร์เรื่อง Old Man's Wish แล้วก็ติดตามมาที่ช่วงปี 2018 ค่ะ มี Miss Puff เป็นนักแสดงรับเชิญ ปี 2018 เนี่ยเธอก็มีซีรีส์เรื่องแรกเรื่อง Never Gone หลังจากนั้นเธอก็มีโอกาสเป็นนักแสดงนำค่ะใน Mountain and Ocean และก็ได้แสดงในบทบาทแนววัยรุ่นอีกหลายเรื่องมากๆ ปี 2023 ที่ผ่านมานะคะ ส่งซีรีส์ on air 2 เรื่อง เป็นซีรีส์ในแนวย้อนยุค และก็แนวปัจจุบันวัยรุ่นสำหรับซีรีส์ในแนวปัจจุบันเธอคือฝันหวานละมุนค่ะ เธอแสดงดีมากๆ ร่วมแสดงกับโจอี้หราน ตอนนี้มีผลงานรอ on air นะคะ 2 เรื่องมี My Wife Double Life และ Winner is King ถือว่าเป็นนางเอกที่น่าจับตามองมากๆสำหรับจวงตาเฟย หนังเรื่องมังกรหยกออกฉายเมื่อไหร่นะคะ เธอจะฮอตแบบสุดๆ จางจิ้งอีในช่วงปี 2023 ที่ผ่านมาเธอก็ส่งทั้งผลงานภาพยนตร์และผลงานซีรีส์ on air ภาพยนตร์เรื่อง Hidden Blade บทบาทของคุณฟาง ร่วมแสดงกับเหลียงเฉาเหวยหวังอี้ป๋อ โจซิน ผลงานการกำกับของผู้กำกับยอดเยี่ยมรางวัล Golden Rooster Award ผู้กำกับเฉิงเอ๋อ จางจิ้งอีอายุ 24 ปีค่ะ เกิดวันที่ 10 กรกฎาคม ปี 1999 เป็นนางแบบและนักแสดงชาวจีนนะคะเธอเกิดในเมืองเส้าหยางมณฑลหูหนาน และเธอก็เป็นนักแสดงจากจีนแผ่นดินใหญ่ที่ศึกษาระดับปริญญาตรี แผนกการแสดงของปักกิ่งฟิล์มอะคาเดมี่ ในช่วงปี 2017 และ 18 ค่ะจางจิ้งอีได้ลงนามในสัญญากับบริษัทโทรทัศน์ ที่ชื่อว่าตงเซินฟิวเจอร์ ก่อตั้งโดยเฉินคุน และก็โจซิน ก็ไม่น่าแปลกใจนะคะว่าทำไมเธอถึงได้แสดงภาพยนตร์เรื่อง Hidden Blade เพราะโจซินก็ร่วมแสดงเรื่องนี้ด้วย ผลงานของเธอและการแสดงของเธอนะคะ ฝีไม้ฝีมือนั้นยอดเยี่ยมเลย ตอนนี้เธอกำลังถ่ายทำซีรีส์เรื่องจ้างไหจวน เป็นซีรีส์ที่จะรอ on air ในช่วงของปีนี้ด้วย ร่วมแสดงกับเสี่ยวจ้าน พระเอกเบอร์ต้นของจีน เธอต้องดังมากขึ้นกว่าเขาเยอะมากๆสำหรับในช่วงปีนี้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ไปเลย จางจิ้งอี ปีที่ผ่านมา 2023 ก็มี Bright Eye in the Dark ร่วมแสดงกับพระเอกมากฝีมืออย่างหวงจิงอี บทบาทของหนานชูเธอมีซีรีส์ที่รอ on air ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ 3 เรื่องค่ะ แต่จะ on air ในช่วงของปีนี้คือจ้างไหจวน The Legend of จ้างไห่ บทบาทนางเอกเซียงอันถู เทียนซีเวยนักแสดงที่โดดเด่นมากๆในช่วงปี 2023 นี้นะคะ นักแสดงชาวจีนที่เกิดในเมืองฉงชิ่งประเทศจีน และเธอสำเร็จการศึกษาจากเซี่ยงไฮ้ Theatre Academy เข้าสู่วงการบันเทิงนะอย่างเป็นทางการในช่วงปี 2560 เกิดวันที่ 14 ตุลาคมปี 1997 ปัจจุบันอายุ 26 ปี ผลงานโดดเด่นในช่วงปี 2023 นะคะ มีฟาร์มรักนักปลูกผักทำให้เธอได้รับรางวัลด้วยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ Romance in the Farm ร่วมแสดงกับพระเอกสุดหล่ออย่างเจิงซุนซี ในช่วงของปีนี้นะคะ เธอก็มีซีรีส์ที่รอ on air ด้วยเรื่อง In Between แสดงเป็นนางเอกและเหลือซีรีส์อีก 3 เรื่องด้วยกันที่รอการ on air ค่ะ เธอก็รับบทนางเอกล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็น Guardian of the Da Feng เธอร่วมแสดงกับพระเอกที่ฮอตมากๆ อย่างดีแลนหวัง หวังเฮอร์ตี้ ในช่วงปี 2024 เธอมีซีรีส์รอ on air ที่ confirm มาแล้วนะคะมี In Between และอีกหนึ่งเรื่องค่ะ Guardians of the Da Feng เทียนซีเวยมีซีรีส์รวมทั้งหมด 16 เรื่องแล้วนะคะที่ on air ไปแล้วและรอการ on air ค่ะ ซีรีส์เรื่องแรกของเธอในช่วงปี 2018 Waiting for You in a Long Time หวังฉู่หรัน หวังฉู่หรันค่ะเป็นนักแสดงที่สวยมากๆ นักแสดงชาวจีนที่เกิดในเซี่ยงไฮ้นะคะประเทศจีน ในช่วงวันที่ 21 มกราคมปี 1999 เธอเรียนที่เซี่ยงไฮ้ Theatre Academy และเปิดตัวการแสดงละครโทรทัศน์ในช่วงปี 2559 ในช่วงปี 2023 ปีที่ผ่านมาหวังฉูหรันส่งซีรีส์ on air 3 เรื่องค่ะ Have a Crush on You The Longest Promise บทบาทของไปเสวียลู่นะคะ เรื่องนี้บำได้ดู เธอแสดงออกแนวร้ายนิดๆ แต่ตอนหลังมาก็น่ารัก และ Firework of My Heart กู้ภัยรักนักดับเพลิง เธอแสดงเป็นนางเอกคู่กับพระเอกฮอตหยางหยาง หวังชูรันเกิดวันที่ 21 มกราคมปี 1999 อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันคล้ายวันเกิดของเธอแล้วค่ะ ในช่วงปัจจุบันนี้เธออายุ 24 ปี เธอมีผลงานรอ on air นะคะ หลายเรื่องด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นหานทัชตาฟ้าปริศนายุทธจักร ในซีซั่นที่ 2 บทบาทของซางเหวิน ซีรีส์เรื่องซ่อนรักชายาลับ นางเอกของเรื่องค่ะ ร่วมแสดงกับพระเอกจางหวานอี้ และ Hero Legend ค่ะนี่เธอแสดงเป็นนักแสดงสมทบมีเฉิงอี้เป็นพระเอก แล้วก็มี plan ที่จะ on air ในช่วงปี 2024 นี้หวังชูรันในช่วงปีนี้เธอจะฮอตอย่างสุดๆค่ะ รอติดตามไปด้วยกันซีรีส์ on air เนี่ย ตอนนี้ confirm มา 3 เรื่องแล้ว อันดับที่ 2 อีซูซิน เธอมีชื่อภาษาอังกฤษว่าเอสเธอร์ เป็นทั้งนักร้องแล้วก็นักแสดงชาวจีน อีซูซินเป็นคนที่มีบุคลิกที่น่ารักค่ะ เธอเติบโตในเซี่ยงไฮ้แล้วก็สำเร็จการศึกษาจาก La Salle College of Art เธอจบการศึกษาที่สิงคโปร์ เปิดตัวในการแสดงละครโทรทัศน์ในช่วงปี 2559 นอกจากนั้นเธอยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล The Golden Eagle Award นอกจากนั้นค่ะในช่วงปี 2022 เธอยังได้รับรางวัล iQIYI Screen Night และรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมในเวยป๋อไนท์จากบทบาทของวินเวยซานในซีรีส์เรื่อง My Journey to You เหนือเมฆาชะตาลิขิตต้องยอมรับว่าเธอแสดงดีมากจริงๆค่ะวีซูซิน นักร้องนะคะนักแสดงสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ป The Nine วีซูซินเกิดวันที่ 18 ธันวาคมปี 1995 ปัจจุบันอายุ 28 ปีเธอมีผลงานรอออนแอร์เพียบเลยนะคะ ในช่วงปีนี้ปี 2024 เซียนกระบี่พิชิตมาร 6 ร่วมแสดงกับพระเอกสุดฮอตอย่างสุยข่าย รับบทบาทนางเอกของเรื่อง นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีซีรีส์ที่รอการออนแอร์อีกทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกัน เธอรับบทบาทนางเอกล้วนๆเลยค่ะ อันดับที่ 1 ค่ะ เป็นนักแสดงหญิงวัย 25 ปีสำหรับนักแสดงนะคะในกลุ่มที่อายุไม่เกิน 30 ปี อันดับที่ 1 ค่ะจ้าวลู่ซือจ้าวลู่ซือในช่วงของปี 2023 เนี่ยส่งทั้งผลงานเพลงและผลงานซีรีส์และเธอก็เดินทางมาที่ประเทศไทยของเราด้วยในฐานะ Global Ambassador ของ WeTV จ้าวลู่ซือเริ่มต้นอาชีพการแสดงของเธอในช่วงปี 2017 ค่ะ เธอเดบิวต์ในละครเรื่อง Untouchable Lover ในช่วงปี 2020 เธอได้ปรากฏตัวในละครโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์ The Romance of Tiger and Rose การแสดงในช่วงหลังของเธอนะคะทำให้เธอได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ในงานเฮิงเตี้ยน Film and Television Award ครั้งที่ 7 รวมถึงรางวัล Tencent Video Star Award นักแสดงโทรทัศน์แห่งปีด้วย นอกจากการแสดงแล้วจ้าวลู่ซือยังเป็นนักร้องที่มีพรสวรรค์ค่ะ ในละครหลายๆเรื่องที่เธอแสดงเธอก็ร้องเพลงประกอบละคร ในช่วงปี 2023 มีผลงานที่ฮอตไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับ Hidden Love แอบรักให้เธอรู้ บทบาทของซางจื้อร่วมแสดงกับพระเอกสุดหล่ออย่างเฉินเจ๋อหยวน และยังได้ปล่อยผลงานเพลงไทยที่ยอดฮอตไม่ได้ก็ไม่เอา จ้าวลู่ซือนั้นร้องในเวอร์ชันภาษาจีนและก็เป็นซิงเกิลแรกของเธอด้วยนะคะ Whatever อย่างที่เราทราบว่าก่อนหน้านั้นเธอก็ได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์มาแล้วหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Hidden Love นะคะ I Have Someone หรือว่าจะเป็น The Romance of Tiger and Rose ข้านี่แหละองค์หญิง 3 กระแสตอบรับก็ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในช่วงปี 2023 เธอมีผลงานออนแอร์ส่งท้ายปีอย่าง The Last Immortal ด้วย ร่วมแสดงกับพระเอกสุดหล่อหวังอันอู่ตอนนี้เธอมีซีรีส์ที่กำลังถ่ายทำอยู่ ซีรีส์เรื่อง The Legend of Jewelry บทบาทต้นอู่นางเอกของเรื่อง เป็นซีรีส์ในแนวย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์ ร่วมแสดงกับพระเอกสุดฮอตอย่างหลิวอีหนิง The Legend of Jewelry ม่านมุกม่านหยก จ้าวลู่ซือเกิดวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 1998 ปัจจุบันอายุ 25 ปี นั่นคือ 10 นางเอกวัยรุ่นที่น่าจับตามองมากที่สุดของปี 2024 นี้ มีผลงานโดดเด่นต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงปี 2022-23 ค่ะ เข้าสู่ปี 2024 ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เธอเก็บเกี่ยวและความดังและความฮอตต่อไป ยังมีนางเอกวัยรุ่นอีกหลายท่านนะคะ ที่น่าจับตามอง วันนี้ก็จัดมา 10 ท่าน 10 อันดับด้วยกัน ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆ ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่าน สวัสดีค่ะ